เด็กเมื่อแรกเกิดขึ้นมาเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยทางแพทย์พยาบาลเขาจะหยอดยาป้องกันการติดเชื้อเอาไว้ให้ ทีนี้เมื่อเด็กกลับบ้านแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลเด็กนิดนึงนะฮะโดยปกติพออายุสักหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับเด็กจะเริ่มมองตาคุณแม่แล้วเวลาคุณแม่ป้อนนมคุณแม่สังเกตนิดนึงว่าเด็กลืมตาได้ดีไหมแล้วก็มองหน้าคุณแม่ดีไหมนะครับเสร็จแล้วเมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยคุณหมอกุมารแพทย์เนี่ยเขาจะนัดเด็กไปตรวจเช็คดูแล้วก็ให้วัคซีนในตอนนั้นก็ให้ตรวจเช็คการมองเห็นเช็คดวงตาของเด็กเป็นระยะระยะนะครับพอเข้าถึงช่วงวัยเรียนเนี่ยเด็กกำลังซนเลยก็จะเล่นซนเราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นเป็นหลักเลยนะฮะเราต้องสอนไอ้เรื่องของสุขภาวะล้างมือบ่อยๆแล้วก็สอนให้เด็กอย่าขยี้ตาอย่าให้เด็กนั่งอ่านการ์ตูนอ่านอะไรในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพออย่าอ่านหนังสืออยู่บนรถที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นะฮะเพราะว่าจะใช้กล้ามเนื้อตามาก อย่าให้เด็กไปนั่งดูโทรทัศน์ในระยะใกล้ๆนะครับโดยบ้านทั่วๆไปเนี่ยให้ห่างจากโทรทัศน์สักสองเมตรนอกจากนั้นสิ่งที่เราพบบ่อยๆเนี่ยเวลาเด็กมาโรงพยาบาลผู้ปกครองพาเด็กลงมาโรงพยาบาลก็คือว่าเด็กได้รับอุบัติเหตุนะฮะก็จะมีพวกดินสอทิ่มตาหรือว่าของแหลมทิ่มตาอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าเด็กรับประทานอาหารที่มีไม้แหลมเสียบอยู่เนี่ยฮะบนรถบนอะไรแล้วก็เออมันก็จะเกิดอุบัติเหตุจิ้มตาได้นะครับสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยฮะการมองเห็นของเขาเนี่ยจะยังไม่ดีเป็นปกติเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผู้ใหญ่เขาจะต้องค่อยๆโตขึ้นแล้วก็มีการมองเห็นจากดวงตาเนี่ยส่งสัญญาณไปที่สมองแล้วการทำงานร่วมกันของตากับสมองเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเด็กโตขึ้นทีนี้ในเด็กเล็กๆถ้าตาข้างใดข้างหนึ่งของเขาเนี่ยมองเห็นไม่ชัดตาข้างนั้นก็จะส่งสัญญาณไปทางสมองได้น้อยกว่าตาอีกข้างหนึ่งทำให้เขามองด้วยตาอีกข้างหนึ่งที่ดีกว่าเนี่ยได้คล่องแล้วตาข้างนั้นเนี่ยไอ้ข้างที่มีปัญหาเนี่ยก็จะใช้การได้ไม่คล่องแคล่วเราเรียกภาวะนี้ว่าเป็นภาวะตาขี้เกียจอันนี้เป็นภาวะที่สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าเราเจอตอนเด็กโตขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีแก้ไขไม่ค่อยได้นะฮะต้องแก้ตั้งแต่เด็กกำลังเล็กๆและมีการพัฒนาของดวงตาร่วมกับสมองไปพร้อมๆกัน ในปัจจุบันนี้โรงเรียนหลายๆแห่งเนี่ยคุณครูเขาจะตรวจสอบการมองเห็นของเด็กโดยปิดตาเด็กทีละข้างแล้วก็ตรวจสอบว่าเด็กสามารถมองเห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆที่อยู่ระยะห่างๆได้ชัดเจนหรือเปล่านะฮะถ้าในกรณีนี้ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างมองเห็นไม่ชัดก็ควรจะส่งไปตรวจเพื่อ จะได้พบภาวะว่าเด็กอาจจะเริ่มมีสายตาผิดปกติ หรือมีภาวะโรคตาอื่น ๆ หรือภาวะตาขี้เกียจซ่อนอยู่
สวัสดีครับ นี่คือรายการหนี้แผ่นดินและทุกวันอังคารในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มครับ
ปวดหัวปวดเมื่อยตัวทั้งตัว
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆ
จากคนกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าป่วย